อ๋อรู้สึกมันจะใช้ได้แล้วนะ เนี่ย เห็นเปล่าเห็นเปล่า เป็นไง เนี่ย overlay สีแดงๆเนี่ย ใช้ได้แล้วนะ ยินดีด้วยนะใช้ได้แล้ว ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว อ่ะโอเคใช้ได้แล้ว พร้อมลุยเลยแหละเนี่ย ไม่ไม่มีปัญหาแล้วแหละเด้อเด้อเด้อ ชิมใหม่ชิมใหม่ start stop เห็นไหมเห็นไหม ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทดสอบเสียงนะ เดี๋ยวปิดแอร์ก่อน เดี๋ยวทดสอบเสียง ไม่มืดจังวะเดี๋ยวนะ เห็นจอไหมเนี่ย โอ้ไม่เห็นจอ เราเปิดเพลงโชว์สักเพลง เพื่อเป็นการทดสอบเสียงนะ เชียงใหม่ เออเห็นจออยู่ ใกล้ๆมันไม่เห็นหวา ใกล้ๆมั่ง เนี่ยนะอินฟราเรด โอเคใช้ได้ อ่ะเปิดเพลงโชว์เลย ได้ยินไหมก๊อปส์ กุญแจกูไปไหนวะ